สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการหลอนทางช่องสยามสตอรี่ครับ ค่ำคืนนี้ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหลอนในสถานที่ที่หลายคนอาจมองข้าม สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนมากมาย ที่ผ่านเข้ามาและจากไป นั่นก็คือโรงแรมครับ เรื่องราวในวันนี้ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังที่ใช้นามแฝงว่าคุณบอยครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับเขาในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขามองการเข้าพักโรงแรมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณบอยเล่าว่า สวัสดีครับ ผมชื่อบอยครับ เป็นเซลแมนที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมต้องไปทำงานที่จังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งครับ โรงแรมนี้ดูภายนอกก็สวยงามดีครับ เป็นสไตล์โคโลเนียลเก่าๆ แต่พอเข้าไปข้างในแล้วก็รู้สึกได้ถึงความขลัง ความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่ว ผมได้ห้องพักที่ชั้น3ครับ เป็นห้องมุมสุดทางเดิน พอเปิดประตูห้องเข้าไป กลิ่นอับชื้นก็ลอยมาปะทะจมูกทันทีครับ ห้องค่อนข้างกว้าง มีเตียง king size ตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ แล้วก็กระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเตียง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ แค่รู้สึกว่าบรรยากาศมันดูเก่าๆเท่านั้นเอง คืนแรกผ่านไปอย่างไม่มีอะไรครับ ผมเหนื่อยจากการเดินทางก็หลับเป็นตาย ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานตามปกติ แต่พอตกกลางคืน เรื่องแปลกๆก็เริ่มขึ้นครับ ผมกำลังจะเข้านอนครับ ตอนนั้นประมาณ5 ทุ่มกว่าๆผมปิดไฟหัวเตียงหมดแล้ว เหลือแค่ไฟจากห้องน้ำที่เปิดแง้มมาไว้ให้พอมีแสงสลัวสลัว แล้วผมก็เหลือบไปเห็นเงาอะไรบางอย่างในกระจกบานใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามเตียงครับ มันเป็นเงาจางๆ เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังผม ผมหันขวับไปมองทันที แต่ก็ไม่เห็นมีใครครับ ผมคิดว่าคงตาฝาดไปเอง ก็เลยหันกลับมานอน แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงครับ เสียงเคาะประตู ก๊อก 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 มันดังมาจากประตูห้องน้ำครับ ผมลุกขึ้นนั่งบนเตียง หัวใจเต้นรัว ไม่กล้าขยับไปไหน เสียงเคาะยังคงดังอยู่ ก๊อก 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 ผมพยายามรวบรวมความกล้า แล้วตะโกนถามไปว่า ใครครับ ไม่มีเสียงตอบกลับมาครับ มีแต่เสียงเคาะที่ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 คราวนี้มันดังทีขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังทุบประตูจากข้างใน ผมตัดสินใจเปิดไฟหัวเตียงทั้งหมด แล้วก็รีบวิ่งไปเปิดประตูห้องน้ำดูครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ห้องน้ำว่างเปล่าครับ ไม่มีใครอยู่ข้างใน ประตูก็ปิดสนิทเหมือนเดิม ผมยืนงงอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็เดินกลับมาที่เตียง พยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ผมคงจะหูฝาดไปเอง หรือไม่ก็คงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ แต่แล้วผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างในกระจกอีกครั้งครับ คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิมครับ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังผม แล้วเธอก็ยกมือขึ้น แล้วก็เคาะที่กระจก ก๊อก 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 ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วก็รีบคว้ากุญแจห้องวิ่งออกจากห้องไปทันที ผมลงไปที่ล็อบบี้แล้วก็ขอเปลี่ยนห้องทันทีครับ พนักงานก็ดูงงๆ แต่ก็ยอมเปลี่ยนให้ คืนนั้นผมไม่ได้นอนเลยครับ ผมนั่งอยู่บนเตียงในห้องใหม่จนเช้า แล้วก็รีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปทันที ผมไม่เคยกลับไปพักที่โรงแรมนั้นอีกเลยครับ ช่วงส่งท้าย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าจากคุณบอยในวันนี้ ต้องขอขอบคุณคุณบอยมากๆนะครับ ที่ส่งประสบการณ์สุดหลอนนี้เข้ามาแบ่งปันกันในรายการของเรา ใครที่มีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรืออยากจะแชร์เรื่องราวของตัวเอง ก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจของรายการสำหรับวันนี้เวลาของรายการหลอนก็หมดลงแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องสยามสตอรี่ที่นี่ที่เดิม หรือใครที่พลาดไป สามารถฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube ของเรา และอย่าลืมเข้าไปพูดคุย ทักทาย และติดตามการไลฟ์สดของเราได้ทางเพจมันส์ใน Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองจากเราสำหรับคืนนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี